ทางช้างเผือก เส้นทางแห่งความลี้ลับ และการตั้งคำถามถึงความหมายของชีวิต ทางช้างเผือก ดินแดนแห่งดวงดาว ทางช้างเผือกเป็นกาแล็กซีที่เราอาศัยอยู่เป็นที่รวมของดวงดาวหลายพันล้านดวงพื้นที่กว้างใหญ่ เกินจินตนาการและเป็นที่มาของคำถามมากมายเกี่ยวกับชีวิต และเอกภพในคืนที่ท้องฟ้ามืดสนิทเราอาจมองเห็นแถบแสงที่ทอดยาวเป็นทาง ชวนให้เราคิดถึงขอบเขตของจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด และตัวเราซึ่งเป็นเพียงจุดเล็กๆ ในความกว้างใหญ่ที่ดูเหมือนไร้ขอบเขตนี้ ทางช้างเผือกไม่เพียงแต่เป็นที่อยู่ของดวงดาว แต่ยังเป็นที่มาของแรงบันดาลใจ และความสงสัย ในจิตใจมนุษย์เราอาจสงสัยว่า ในความกว้างใหญ่ของกาแล็กซีนี้มีสิ่งมีชีวิตอื่นอีกหรือไม่หรือแท้จริงแล้ว จักรวาลทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราตั้งคำถามและค้นหาความหมายในชีวิตของเราเอง ทางช้างเผือกกับความเป็นมนุษย์ การมองทางช้างเผือกทำให้เรารู้สึกถึงความเล็กของตนเองเมื่อเทียบกับดวงดาวที่กว้างใหญ่ แต่ในขณะเดียวกัน ก็อาจทำให้เรารู้สึกถึงความสำคัญของตัวเองในแบบที่ต่างออกไปเราอาจเป็นเพียงจุดเล็กๆ แต่จุดเล็กนี้คือผู้ที่สามารถตั้งคำถามถึงจักรวาลและสร้างความหมายในชีวิตของตนเอง ปรัชญาที่เกี่ยวข้องกับทางช้างเผือกชวนให้เราคิดว่าชีวิตที่เราดำเนินอยู่มีความสำคัญในแบบที่ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเราอาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงจักรวาลทั้งหมด แต่การสร้างความเปลี่ยนแปลงในตัวเราเองหรือในสังคมเล็กๆของเราก็อาจมีความหมายเทียบเท่ากับดวงดาวที่เปล่งแสงในทางช้างเผือก ความลึกลับของทางช้างเผือก แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะพยายามศึกษา และทำความเข้าใจกาแล็กซีนี้มานานหลายปีแต่ความลับของมันยังคงอยู่การที่มนุษย์ไม่สามารถรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับทางช้างเผือกกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เราอยากรู้อยากสำรวจและอยากตั้งคำถามต่อไปความลึกลับนี้ทำให้ชีวิตมนุษย์มีสีสัน และทำให้เราไม่หยุดนิ่งในการเรียนรู้ มุมมองที่ไกลและใกล้ เมื่อเรามองทางช้างเผือกเราไม่ได้มองแค่จักรวาลที่กว้างใหญ่เท่านั้นแต่เรายังมองย้อนกลับไปในตัวเองมันทำให้เราตระหนักว่าชีวิตของเราเชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้งดวงดาวที่เราเห็นอาจมีชีวิตที่ดับไปแล้วหลายล้านปีแต่อย่างน้อย ในขณะนี้พวกมันยังคงส่งแสงมาให้เราได้ชื่นชม เช่นเดียวกับความทรงจำหรือการกระทำดีๆของเราที่อาจส่งผลต่อโลกใบนี้แม้เราจะไม่อยู่แล้วก็ตาม ข้อคิดจากทางช้างเผือก ทุกสิ่งในจักรวาลมีความสำคัญแม้จะเล็กแค่ไหนก็ตาม การไม่รู้อาจเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากค้นพบ ความหมายของชีวิตไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่ควรมาจากความสุขและความสงบในตัวเราเอง